สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามางานรศ112 พระสมุทรเจดีย์เหมือนงานเจดีย์งานวัดทั่วไปเลยนะคะ ก็มีของขายปกติเลยเป็นของกินเยอะแยะมากมาย วันนี้เราเดินมาได้สักพักหนึ่งก็เริ่มเหนื่อยและสั่งน้ำปั่นกินหน่อยนะคะ น้ำมะพร้าวปั่น แล้วเสร็จแล้วเราก็มาดูนี่ค่ะชิงช้าสวรรค์เดี๋ยวเราจะมานั่งกันนะคะ เพื่อนเราทนไม่ไหวอยากยิงปืนเข้าไปยิงวิวสู้เขา เราเป็นฝ่ายเชียร์อยู่ข้างนอกเอง ลูกแรกผ่านไปนะคะ ปึ้ง เป็นไงคะ ก็ยังไม่ได้ ลูกที่สองอ่ะ เขาให้มาทั้งหมด6ลูกนะคะ มา เราช่วยเชียร์เพื่อนอย่างเดียวแต่เราไม่ได้เป็นคนยิง ยิงยากมากเลยนะคะ ใครมีเทคนิคบอกหน่อยพอยิงเสร็จได้น้ำมา1ขวด แล้วเราก็ไปชมทัศนียภาพต่อนะคะ องค์พระสมุทรเจดีย์เดินมาถึงทางขึ้นป้อมผีเสื้อสมุทร ข้างบนวิวสวยมากนะคะ เห็นเมืองสมุทรปราการนะคะ ชัดเจนเลย ถ้าใครมาเที่ยวก็แนะนำให้เดินมาป้อมผีเสื้อสมุทรด้วยนะคะ เดินเสร็จแล้วก็หิวนะคะ ทานหมูกระทะกันต่อนะคะ ชุดละ199 บาท สั่งมาชุดแรกนะคะ ก็ให้มาประมาณนึงนะคะ เราก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลย แต่รู้สึกว่า เอ้ย มันไม่อิ่มนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าสั่งอีกชุดหนึ่งแล้วกัน เพิ่มชุดละ 99 บาทมาอีก1ชุดค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำบุญกันต่อก่อนที่จะไปขึ้นสวรรค์ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ชิงช้าสวรรค์ค่ะ ที่เราเล็งไว้เมื่อกี้ เราเป็นคนกลัวความสูงนะคะ ใครกลัวความสูงเหมือนเราบ้าง ขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ชิงช้าเริ่มขึ้นแล้ว หันไปถามเพื่อน รู้สึกยังไงบ้าง เพื่อนบอกโอเค ไม่กลัว ยังโอเคอยู่ เรากำแบงค์แน่นละ ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้เห็นวิวของเมืองสมุทรปราการ มีองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ แล้วก็เห็นไกลๆไหมคะ เป็นหอชมเมืองฝั่งปากน้ำนะคะ สวยมากเลยค่ะ แต่เราก็รู้สึก เอ้ย วิววิวเหมือนกันนะคะ มากับเพื่อน ชิงช้ามาคาอยู่ข้างบนค่ะ ของเราพอดีเลย กลางสุดนะคะ กว่าจะได้ลง เรานั่งประมาณ4รอบค่ะ ใครมาแล้วนะคะ ให้มานั่งชิงช้าสวรรค์ด้วยนะคะ วิวก็สวยอยู่ แต่ว่า ต้อง คนไม่กลัวความสูงเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนค่ะ อย่าลืมมาเที่ยว